สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงคนนี้เลยครับ โมเมธนชาสุขสดครับ กับทีมไฮพาสนะครับในลีกเกาหลีใต้
แต่ก่อนไปรับชมขอแนะนำร้าน Panda Store Premium ที่บริการ Netflix Premium แบบ โฟร์ เค และ YouTube Premium ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณามากวนใจ มาพร้อมโปรโมชั่นที่สุดคุ้ม Netflix เริ่มต้นเพียง ห้าสิบแปด บาท มีทั้งแบบรายวัน รายเดือน และรายปี ส่วน YouTube เริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า บาท มีบริการมากกว่า หกสิบ แอป มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน ใครที่อยากได้แพ็กเกจสุดคุ้ม แอดไลน์ Panda พี เอ็ม สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยครับแคปหน้าจอบอกว่ามาจากช่อง fun volleyball รับวันดูฟรีเพิ่มไปเลย สอง วัน
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโมเมธนชาสุขสด คือเป็นเดอะแบกแล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมนะครับ ช่วยทีมทั้งในเรื่องเกมรุกแล้วก็เกมรับได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับโมเม คือก็จะพาไปดูในแมตช์ล่าสุดนะครับ คือต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่โมเมเนี่ยพาทีมเอาชนะทางฮุนไดนะครับ ทีมหัวตารางไป สามต่อสอง เซตเลยนะครับ สุดยอด คือใน สอง เซตแรกก็โดนเขานำไปก่อนนะครับฮุนไดนำไปก่อนใน สอง เซตแรก แต่ว่าโมเมนี่คือไม่ยอมแพ้ครับ พาทีมเนี่ยเอาชนะไปนะครับ สามต่อสอง เซต คือปาดนะครับสำหรับเกมนี้ครับ สุดยอดมากๆ คือผนึกกำลังทั้งโมมา โมเม แล้วก็ทางโซวีนะครับ คือแบบช่วยกันเล่นดีมากๆเลย ทำเอาฮุนไดนี่คือไปไม่เป็นเลยนะครับ ปาดเอาชนะไป สามต่อสอง เซต คนเกาหลีนี่คือเฮกันลั่นดังสนามเลยนะครับ คือแบบพอโมเมทำแต้มนี่คือ โอ้โห ปรบมือเสียงดังมากๆ แล้วก็เสียงกรี๊ดในสนามนี่คือดังมากๆเลยนะครับ โมเมก็มีทั้งจังหวะตบทั้งจังหวะบล็อกคือมาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไฮไลท์ช็อตเด็ดของโมเมนะครับ โมเมทำแบบนี้ครับ คือ passion นี่คือร้อนแรงมากๆเลยนะครับ นี่ก็วิ่งไปแปะมือโค้ชครับ โอ้โห โค้ชก็คือปลื้มหนักเลยนะครับ ต้องบอกงี้เลย ก็คาดว่าน่าจะอยู่ทีมนี้ไปอีกยาวๆอย่างแน่นอนครับ
กับ
สำหรับโมเม โค้ชก็คงไม่ปล่อยอย่างแน่นอนครับ คือได้ข่าวมาว่าในตอนนี้โมเมก็ยังเล่นให้กับทีมไฮพาสต่อนะครับ จะไม่มีการมาแข่งซีเกมที่ไทยนะครับมีข่าวล่าสุดบอกงี้นะครับ
คือมี
เหมือนเอ่อมีการยืนยันจากโค้ชออสแล้วนะครับว่าโมเมเนี่ยจะไม่ได้เรียกมาแข่งซีเกมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ติดตามโมเมในลีกเกาหลีใต้กันต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ช็อตเด็ดของโมเมกันเลยดีกว่าครับ ทำเอาคนดูในสนามนี่คือเฮลั่นทีเดียว นี่เลยครับ passion นี่คือร้อนแรงมากสำหรับโมเม จังหวะแรกนะครับ ดูนี่ครับ โอ้โห ตบหนักมาก ตบลงเส้น สาม เมตรเลยนะครับ นี่ครับ เล่นดีมากๆ นี่ก็ยกให้สวยเลยนะครับ แล้วก็ตบอัดฮุนไดไป น้ำหนักดีมากครับ แล้วก็ลูกนี้ โอ้โห ใส่เต็มข้อลงแดนหลังนะครับ ขุดไม่ขึ้นเลยสำหรับฮุนได นี่ครับ มีทั้งจังหวะตบบอลแก้ก็มีให้ดูนะครับ ดู ลูกนี้คือสะใจแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบอลแก้ครับ โอ้โห ตบหนักมาก ใส่แบบใส่ไม่ยั้งเลย แมตช์นี้ก็ทำไป ยี่สิบ แต้มนะครับ ช่วยกันเล่น แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ทำ ทำแต้มสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ยังไงเราก็ฝากรอชมรอดูแล้วก็รอเชียร์กันต่อ ยังเหลืออีกหลายแมตช์เลยนะครับ ที่เราจะต้องชมแล้วก็รอติดตามกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ